ระบบประตูนะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับด้านข้างทั้งสองข้างเลยนี่ครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับถือว่า คุ้มค่าต่อการใช้งานมากเลย สวัสดีครับพบกับไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามารีวิวรถนะครับวันนี้จะเป็น Honda Spada Stepwagon นะครับปี 2012 นะครับเรามาดูความเรียบหรูของเขาว่าคันนี้นะครับมีอะไรดีที่คุณต้องซื้อนะครับเริ่มต้นจาก ด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟนะครับ ไฟ LED นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็เป็น ล้อแม็ก ตัวนี้ครับจากโรงงานเป็นขอบ 17 นะครับล้อแม็กจากโรงงานอย่างสวยเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ ไฟเลี้ยวเวลาเราเปิดก็จะมีแสงออกตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกล้อง เขาเรียกอะไรล่ะตัวนี้เป็นกล้องนะครับสะท้อนเวลาเราแบบว่าถอยหลังนะครับก็สามารถมองตรงนี้ได้ด้วยจากมุมคนขับเนาะนะครับระบบประตูนะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับด้านข้างทั้งสองข้างเลยนี่ครับเป็นระบบไฟฟ้า นะครับคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับถือว่า คุ้มค่าต่อการใช้งานมากเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนัง7ที่นั่งทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายใน ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าให้ดูรอบคันก่อนเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้นี่ smart เรียบหรูมากเลยนะครับด้านหลังมาพร้อมกับไฟ LED ตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED ซ้ายขวานะครับทรงรถจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ลูกเต๋านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทรงเหมือนรถตู้นะครับนี่ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นจากข้างหน้า นะครับ นี่ เปิดเข้ามาครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่ ปึ๊บ ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นระบบ Security ด้วยนะครับก็คือถ้ากุญแจไม่อยู่จากรถ เกิน 10 เมตรขึ้นไปนะครับสัญญาณ Security จะทำงานนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงนะครับเริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น พวงมาลัย multifunction แต่ว่าจะเป็นไม่มี อะไรบนพวงมาลัยเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับมาพร้อมกับเกียร์ CVT ตัวนี้นะครับแล้วก็เบรกมือสังเกตได้ว่าข้างๆผมจะไม่มีนะครับตัวนี้เบรกมือจะอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับด้านในของเกียร์ครับให้เราย่ำเข้าไปครับนี่สัญญาณตรงนี้ก็จะหายไปนะครับอันนี้ผมจะลองเหยียบให้ดูนะนี่คือเบรกมือนะครับเราเหยียบแล้วก็เด้งออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือการปลดเบรกมือของ Honda Spada นะครับก็หลักๆเลยความโดดเด่นของ Honda Spada ก็คือจะมีโหมด Econ นะครับที่รถ ยี่ห้ออื่นไม่มีครับจะเป็นเจ้าตัวนี้เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองจะมีใน Honda ทุกรุ่นนะครับแล้วก็เป็นระบบหน้าจอสัมผัสตัวนี้เป็นระบบ FM คลื่นนะครับต่อ Navigator ได้แล้วก็จะมีกล้องมองหลังปุ๊บเวลาเราใส่เกียร์ R แบบนี้ เห็นไหมครับจะมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็สะท้อนถ้ามองจากมุมมองคนขับนะครับด้านซ้ายจะสังเกตว่าจะมีกระจก นะครับเป็นกระจกช่วยมองหลังนั่นเองนะครับจะเห็นเฉพาะ ด้านคนขับเท่านั้นเนาะก็ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวลอง ใส่เกียร์ดูนะครับ ปิดประตูนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง surround นะครับลำโพงจะสังเกตได้ว่ามี2ฝั่งเนาะเดี๋ยวเรามาฟังวิทยุ FM สักคลื่นหนึ่งเนาะ
โครงการ 18,000 ล้านบาท
นะครับเดี๋ยว
หาก
ลองหาช่องเพลงหน่อยครับ ไม่ได้เตรียมไว้ป่ะใจกันไปตัดเอานะ น้องฟ้า โอ้โห มีช่องที่ดีกว่านี้ไหมนะ
เหรอเด้แต่บ่มีเบียร์
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ
คือปลากระป๋อง
สเตอริโอ
แซ่บเฮ็ดได้หลายเมนูสิยำต้มยำหรือสิเป็นแกงส้ม
นะครับซ้ายขวาเนาะก็จะเป็นลำโพงคู่มาให้เลยแบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น
กับข้าวฮ้อนๆเลิศค่ะเพราะว่า
ห้องแถว2นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไร
ในซอสมะเขือเทศ
โดดเด่นกว่ารถคันอื่นที่คุณต้องสัมผัสนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดหนึ่งครับด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าความกว้างขวางของเจ้า Honda Spada คันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งดูนะครับตัวนี้ ผมสูง180นะครับก็ จากที่สัมผัสนะครับก็ถือว่าขาเหลืออีกเยอะเลยนะจากเบาะหน้านะครับนั่งสบายมากๆเลยแล้วก็จะมีแขน ตัวรองแขนตัวนี้สำหรับคนที่แบบฉันอยากพิงผู้เฒ่าผู้แก่สบายๆนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็มีเหมือนกันนะครับจะเป็น2คู่เนาะตัววางแขนนะครับซ้ายขวา ที่พิเศษของเขาคือตัวนี้ครับจะมีจอโปรเจคเตอร์ตัวนี้ลงมาสามารถดูหนังฟังเพลงต่อวิทยุได้หมดเลยนะครับจะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดเพิ่มเสียงลดเสียงก็ดูหนังผ่านตรงนี้เลยต่อบลูทูธอะไรได้นะครับที่เสริมมาให้ด้านในจะเป็นแอร์3ระดับนะครับตัวนี้ นี่สามารถเปิดเองได้เลยนะครับจะมีแอร์นี่ครับหนึ่งตัวซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนี่ จะบอกว่าเย็นมากๆเลยนะครับแอร์ตัวนี้เดี๋ยวเราปิดประตูนิดนึงครับนี่ เป็นไงครับความเรียบหรูของ Honda Spada คันนี้เนาะแถว2ก็นั่งสบายนะครับ นั่งสบายเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงว่าข้างหลังจะเข้ายังไงล่ะข้างหลังมันเข้าไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะ ทดสอบกันว่า มันเข้าได้ไหมเนาะตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ สำหรับคนที่เข้าด้านหลังนี่ครับทำแบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับก็สามารถเข้าไปนั่งด้านในได้เลยแล้ว เบาะด้านหลังหายไปไหนล่ะตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันเก็บยังไงนะครับตัวนี้ นี่ ปึ๊บ นะครับสังเกตไหมครับจะมี ตัวดึงแดงๆตัวนี้ครับลูกค้าดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ ฟุบกดแล้วดึงนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้ก็จะพับขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเจ้าเบาะจะซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเองปึ๊บนี่ครับไงครับ นี่แล้วก็สามารถดึงแบบนี้ได้เลยปึ๊บเห็นไหมครับเราอยากได้แบบไหนแล้วก็ดึงเลย ครับตัวนี้ฟึบดึงขึ้นมา นี่ชึบนี่เห็นไหมครับ อยากได้เท่าไหนก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ ไหนล่ะตัวล็อก นี่ แล้วก็ล็อกเอาเลยนะครับอยากได้เท่าไหนเนาะนี่ ถ้าเรายกเบาะขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บของประมาณนี้เลยเนาะสามารถใส่สัมภาระใส่เต็นท์จักรยานมอไซค์ไม่ได้เนาะอาจจะไม่ได้นะครับ สิ่งของเล็กๆเนาะเวลาเป้เต็นท์อะไรแบบนี้เนาะสามารถเก็บได้เลยนะครับ ก็ ด้านหลังก็จะเป็น ฟังก์ชันด้านในของ 7 ที่นั่งนะครับ ก็จะเป็น ที่วางขวดน้ำนะครับ มีลำโพง2ด้านเนาะแล้วก็ ที่วางน้ำซ้ายขวานะครับ ถ้าใครชอบเดินทางนะครับ ไปเป็นครอบครัวใหญ่ๆ คันนี้ผมแนะนำเลยครับเจ้า Honda Spada คันนี้นะ ราคาไม่ถึง 1 ล้านนะครับ มือ2นะเต็นท์เราขายไม่ถึง 1 ล้านนะครับ นี่แหละคือความคุ้มค่าของเจ้า Honda Spada คันนี้นะครับ รถ 7 ที่นั่งสไตล์เรียบหรูนะครับ ใช้เดินทางสัมมนา VIP หรือว่าจะเป็นการ เดินทางออก แต่ว่าต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ตัวนี้ Honda Spada คันนี้นะ นี่เป็นไงครับ ความเรียบหรูของเขานะครับ ถ้าใครสนใจ Honda Spada คันนี้นะครับ ก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยววันหลังอยาก เห็นรถอะไรที่ผมจะเอามารีวิวอีกก็สามารถนำเสนอหรือคอมเมนต์ไว้ใต้เมนต์ได้เลยนะครับ แต่ก็ วันนี้ก็จะเป็น Honda Spada คันนี้เนาะก็ วันหลังนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ผมฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงนะครับ เบอร์ผมจะเป็นเบอร์ 0990287385 นะครับ เป็นเบอร์ของผมเองเนาะแล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าคุณจะเลือกซื้อรถนะครับ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้